กาญจนบุรี เร่งด่วนเดินเคาะประตูฉีดวัคซีนป้องกันพิษสุนัขบ้า ประชาชนอุ่นใจ สาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรี ร่วมกับอำเภอสังขละบุรี ลงพื้นที่รณรงค์และฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า ชุมชนหลังวัดสมเด็จหมู่ที่ 3 ตำบลหนองลู อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่ชุมชนวัดสมเด็จหมู่ที่ 3 ตำบลหนองลู อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี นายแพทย์ชาติชาย กิตติยานันท์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรี มอบหมายให้กลุ่มงานควบคุมโรคติดต่อ โดยนางลักษมีการ สิริกาญจนชัยกุล นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการพิเศษ หัวหน้ากลุ่มงานควบคุมโรคติดต่อ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรี พร้อมด้วยทีมสอบสวนควบคุมโรค SRRT ระดับจังหวัดลงพื้นที่รณรงค์และฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า ร่วมกับอำเภอสังขละบุรี นำโดยนายสิทธิพร ศิวเวชพิกุล นายอำเภอสังขละบุรี นายแพทย์กฤษดา วุฒยากร ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสังขละบุรี นายรังสิมันต์ทองสวัสดิ์ สาธารณสุขอำเภอสังขละบุรี นายนาธานปานอุทัย ปศุสัตว์ อำเภอสังขละบุรี พร้อมด้วยทีมอาสาสมัครสาธารณสุขอำเภอสังขละบุรี ร่วมลงพื้นที่รณรงค์แบบเคาะประตูบ้าน และระดมทีมฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า ให้กับสุนัข โดยมีทีมเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์ นำวัคซีนฉีดให้กับสุนัขในพื้นที่ ทีมอสม.หมู่ที่ 3 ร่วมให้ความรู้ในการป้องกันโรค และมอบแผ่นพับความรู้เกี่ยวกับโรคพิษสุนัขบ้า ให้กับชาวบ้านในพื้นที่ชุมชนหลังวัดสมเด็จ หลังจากที่มีผู้เสียชีวิต สงสัยเป็นโรคพิษสุนัขบ้า และจากการสอบสวนโรค พบว่ามีประวัติถูกสุนัขในพื้นที่กัด นายแพทย์กฤษดาวุฒยากร เปิดเผยว่าโรงพยาบาลสังขละบุรี ร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขอำเภอสังขละบุรี และภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ทีมลงพื้นที่เพื่อสอบสวนโรคควบคุมโรค และให้ความรู้โรคพิษสุนัขบ้ากับชาวบ้านกลุ่มเสี่ยง สำหรับผลการสอบสวนโรค มีผู้สัมผัสโรคพิษสุนัขบ้าจำนวนทั้งสิ้น 28 ราย เป็นผู้สัมผัสโดยตรง 15 ราย เจ้าหน้าที่ได้ทำการฉีดวัคซีน และออกใบนัดฉีดให้ครบตามเกณฑ์ที่กำหนด เพื่อป้องกันโรค ในส่วนของข้อมูลการให้บริการฉีดวัคซีน ป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า ในพื้นที่ชุมชนหลังวัดสมเด็จ ระหว่างวันที่ 27 ถึง 28 มีนาคม 2566 แมว 70 สุนัข 60 ตัว รวมทั้งสิ้น 130 ตัว หลังจากทราบผลการยืนยันโรคพิษสุนัขบ้าจากกรมวิทยาศาสตร์แล้ว นายแพทย์กฤษดากล่าวต่อไปว่า โรคพิษสุนัขบ้าเป็นโรคติดต่อจากสัตว์สู่คน ซึ่งเชื้อเข้าทางบาดแผลผ่านทางกัด ข่วน เลีย หรือสัมผัสกับน้ำลายของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมทุกชนิด ที่ติดเชื้อ เช่น สุนัข แมว หนู ลิง ค้างคาว สัตว์ที่พบเป็นโรคพิษสุนัขบ้าบ่อยที่สุดคือสุนัข ซึ่งโรคนี้สามารถพบได้ตลอดทั้งปี หากได้รับเชื้อจะมีอาการ เช่น มีไข้ ปวดศีรษะ คันรุนแรงบริเวณบาดแผล คลุ้มคลั่ง กลัวแสง กลัวลม กลืนอาหารไม่ได้ โดยเฉพาะของเหลว และหายใจลำบากเนื่องจากกล้ามเนื้อกระบังลมเป็นอัมพาต และเมื่อผู้ติดเชื้อแสดงอาการแล้ว จะไม่สามารถรักษาให้หายได้ และต้องเสียชีวิตทุกราย ดังนั้นจึงต้องสร้างความตระหนักรู้ และป้องกันตนเองจากโรคพิษสุนัขบ้า เพื่อให้ปฏิบัติตนถูกต้องหลังสัมผัสโรค และอย่าชะล่าใจเมื่อสัตว์ข่วนหรือกัด ให้รีบพบแพทย์ทันที สำหรับประชาชนผู้เลี้ยงสัตว์เลี้ยงควรปฏิบัติดังนี้ เจ้าของสัตว์เลี้ยง เช่น สุนัข แมว ต้องนำสัตว์เลี้ยงไปฉีดวัคซีน ครั้งแรกเมื่อสัตว์เลี้ยงมีอายุ 2-4 เดือน แล้วฉีดซ้ำตามกำหนดทุกปี ไม่ปล่อยสัตว์เลี้ยงออกนอกบ้านตามลำพัง โดยไม่ใส่สายจูงพาสุนัขหรือแมวที่ตนเลี้ยง ไปทำหมันเมื่อไม่ต้องการให้มีลูก รวมถึงแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยทำหมันสุนัขหรือแมวที่ไม่มีเจ้าของ สำหรับประชาชนควรปฏิบัติเพื่อลดความเสี่ยงถูกสุนัขกัดหรือทำร้าย ด้วยการมาตรการดังนี้ 1. อย่าแหย่ให้สุนัขโมโหโกรธ 2. อย่าเหยียบหาง หัวตัวขาหรือทำให้สุนัขหรือสัตว์ต่างๆตกใจ 3. อย่าแยกสุนัขที่กำลังกัดกันด้วยมือเปล่า 4. อย่าหยิบชามข้าวหรือย้ายอาหารขณะที่สุนัขกำลังกินอาหาร และ 5 อย่ายุ่งหรือเข้าใกล้กับสุนัขหรือสัตว์ต่างๆนอกบ้านที่ไม่มีเจ้าของหรือไม่ทราบประวัติ ขอแนะนำว่าหากถูกสุนัขหรือแมวกัดข่วนหรือเลียบาดแผล แม้เพียงเล็กน้อยควรรีบล้างแผลใส่ยากัดหมาหาหมอ ฉีดวัคซีนให้ครบ คือเมื่อถูกสุนัขกัดให้ล้างแผลด้วยน้ำและสบู่ให้สะอาด หลายๆ ครั้งอย่างน้อย 10 นาที ใส่ยาฆ่าเชื้อเบตาดีน หลังล้างแผล และห้ามปิดแผลโดยเด็ดขาด กักสุนัขแมวที่กัดเพื่อดูอาการอย่างน้อย 10 วัน และรีบไปพบแพทย์เพื่อพิจารณาให้วัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าตามแนวทาง มาตรฐาน ฉีดวัคซีนให้ครบ ครบทุกเข็ม เพื่อการป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าอย่างมีประสิทธิภาพ หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนกรมควบคุมโรค 1422 ข่าว News24 กาญจนบุรี ปรีชาไหลวาริน รายงาน